สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ก็พบกับไข่ตุนนะคะ วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงนะคะ ผลงานเพลงของพี่นางแล้วกัน บอกว่ากอดคนนอกใจนะคะ ที่ขอกันเข้ามาจากแฟนเพลงใน YouTube นะ อ่ะ ลองไปฟังดูนะคะว่ากอดคนนอกใจฉบับไข่ตุนจะเป็นยังไงนะคะ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักเฮา สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวแนบ เลื่อนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ ก็หกใจตน โอ้โอยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเราทุกคืน ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนอ้ออ้อยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น คนนี้ไงเล่าให้เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน กอดคนกอดคน ที่นอกใจเราทุกคืน <laughs> ดีดผิดดีดถูกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่เข้าไปดูยอดวิวนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่คอมเมนต์แล้วก็ ช่วยให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ